ตื่นมาเช้าวันใหม่ก็ให้โฟกัสกับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งที่เราทำแล้วเราสบายใจ สิ่งที่เราคิดแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง เราจะได้มีเกราะป้องกันความทุกข์แล้วก็ความหนักใจในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันนั่นเอง และจงอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ เราจะเห็นความคิดของเรา สิ่งไหนที่คิดแล้วมันดี สิ่งไหนที่คิดแล้วมันไม่ดี เราก็จะกำจัดมันออกไปนั่นเอง แต่ถ้าเราอยู่ในผู้คนเยอะๆ วุ่นวายนะคะ เราจะคล้อยตามไปกับสิ่งที่ผู้คนคุย หรือหลายคนก็มีปัญหา แล้วบางคนนะคะ จิตใจเราไม่เข้มแข็งพอ เราเก็บทุกสิ่งเข้ามาไว้ในจิตสำนึกจิตใจของเรา ก็ทำให้เราหม่นหมองหรือคิดเยอะ คิดเป็นทุกข์ได้นั่นเอง พยายามนะคะ อยู่กับตัวเองเงียบๆให้ได้ เพราะว่าสังคมทุกวันนี้วุ่นวายมากนะคะ คนที่จะอยู่ได้กับโลกกับสถานการณ์แบบนี้ก็คือคนที่มีสติแล้วก็จิตใจที่สงบ เพราะว่าความสงบคือสิ่งที่จะทำให้เราทำอะไรก็ตามนะคะ เราจะคิดก่อนเสมอและเราจะรอบคอบมากขึ้นก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะโดนหลอก ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไม่ได้คิดและไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี แล้วก็มาเสียใจภายหลัง ถ้าหากเรามีสติเราจะคิดรอบคอบขึ้นนั่นเอง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นท่านมหาหรือครูบาอาจารย์ที่ประสบความสำเร็จที่ฝึกฝนมานานแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเดินทาง เราก็ฝึกฝนเกลาตัวเองไปทุกๆวัน ให้จิตใจของเราได้ฟื้นฟู จิตใจของเราได้ซ่อมแซมจากอดีต จากสิ่งที่ไม่ดีที่เราประสบพบมา เราจะได้แข็งแกร่งด้วยหัวใจของตัวเองนะคะ เพราะว่าหลายคนชอบเอาความหวังความรัก การชื่นชมไปฝากไว้กับคนอื่น และแล้วไม่ได้รับสิ่งนั้นก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ถ้าหากเรามัวแต่เอาความหวังเหล่านี้ไปฝากไว้กับผู้คนหรือคนอื่น เราจะไม่เติมเต็มกับตัวเอง เราจะรู้สึกขาด และเราจะอยู่แบบเหงานะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเรารอการยอมรับจากคนอื่นนั่นเอง คนอื่นไม่มีใครรักเราเท่ากับตัวเราเอง และไม่มีใครรู้ใจแล้วก็ความคิดของเราได้เท่าตัวเราเอง เราคิดอะไรเรารู้ เราทำอะไรเรารู้นะคะ เพราะว่าคนเรามีความคิดที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการกระทำที่แตกต่างกันนั่นเอง แต่สะสมไว้นะคะ การกระทำที่ดีๆกับตัวเองจะเป็นกุศล เป็นบารมี บารมีบุญจะคุ้มครองเราทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ